กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับคอมเมนต์หน้าเมาส์ครับ
ช่วงนี้คอมเมนต์หน้าเมาส์นะฮะอย่าลืมเลยนะใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าติดต่อโฆษณาได้ทุกช่วงเลยนะครับ
อีนั่นส่งของมันยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไลน์ใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวจะมีของดีๆมาแนะนำกันแน่นอนนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
อ่ะไปดูคลิปของบินพิชยาถูกปรินาพูดถึงปมคอเอาแซะอีกว่าดังได้เพราะหน้าเหมือนอ้ำพัชราภา
ค่ะ
คุณยุพินสายทองเขาไม่บอกว่าต่อให้เหมือนจนแยกไม่ออกถ้าไม่มีฝีมือเขาก็ไม่ติดตามเขาก็ไม่ดังหรอก
ถูกต้อง
มีก็มีผลงานเยอะมากทุกอย่างมาจากฝีมือล้วนๆนะจ๊ะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
คุณแอคเคาท์ชื่อว่าถูกผิดรู้หมดแต่อดไม่ได้นะฮะอู้ชื่อดีจังเลยบอกว่าน้องมีนเนี่ยดังเพราะว่าหน้าคล้ายอ้ำเอ๋ดังเพราะบุกลุกป่าและใจพิการเกิดเยียวยาเกินเยียวยาจริงๆรบกวนแพทย์รับยารักษาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยตาย อุ้ยอุ้ย ค่ะ
คุณทีชาญบอกว่าดังเพราะหน้าคล้ายก็มีส่วนนะแต่ถ้าดูมีนเนี่ยมีเล่นดีๆเนี่ย
เออ เออ
เล่นเก่งตั้งแต่ปลาบู่ทองนะเธอ
เออ
ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ฉีก character เอื้อยอ้ายอย่างชัดเจนเลยเขาก็ดังตั้งแต่เรื่องแรกยอมรับว่าเล่นดีจริง
เออ เออ
คุณทวีเกียรตินะครับบอกว่าเอ๋เอ้ย <laughs> คำว่าเอ๋เอ้ยเนี่ยเสียงแม่เลยนะ
เออ
เออบอกเอ๋น่ะเคยดูสองนารีไหมเอ๋เอ
เออ้
ยนางเล่นแบบไปสุดแล้วจะเอ๋เอ้ย
เออ เออใช่
วิเขาเอาคำแม่นะ
สองนาร
เอี
สองนารีเมื่อก่อนเราก็ว่าคนไม่มีใครลบได้เพราะว่าแอนทองเขาเล่นไม่ดีพอไปเจอมีนพิชยากูลืมแอนทองไปเลย
อคำแม่เอ๋เอ้ย เออ เล่นดีมาก
เล่นดีมาก
ก็เป็นดีดีฉบับของมีน
ใช่อุ้ยดีดีแรงเลย
เออนะ
แรงเลยแอนก็สนุกเอเอมีนก็สนุกอืม
ครับ ชยาพัฒน์นะคอมเมนต์บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาพยายามเกาะดาราเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองคือคุณเอ๋เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อย่าไปให้ราคามันรำคาญถ้ามาประกวดในยุคนี้คงจะตกตั้งแต่รอบแรกแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
จริงไหม ถ้าแม่
ส่งรูป
อะไรนะ
รอบแรกไม่ได้สิ
ทำไมอ่ะ
ส่งรูปก็ตกแล้ว
อุ้ย
อ้าวเขา
หมายถึงโอมเนาะหมายถึงโอม
ไม่
หมายถึงใคร
เวลาเขาคัดเขาคัดจากรูปก่อน
อืม
สมัยมิอย่างมิสไทยแลนด์เวิลด์อย่างเงี้ยเขาจะคัดจากรูปก่อน
อืม
ส่งรูปไปมันก็ตกเลยไงยัง
เออเหมือนไป cast ก่อนเนาะ
เออยังไม่ต้องไปไม่ต้องไปเจอตัวจริงก่อน
ครับ
ส่งรูปไปก่อน แต่เขายังเขายังไม่ได้ดูโปรไฟล์ไงถ้าดูโปรไฟล์เออาจจะเข้าแต่ถ้าเกิดเขาดูแต่รูปเนี่ย
ถ้าไม่ดีก็คือปัดตกไป อืม อืม
เขาเขาก็ต้องดูว่าจุดประสงค์ของแต่ละเวทีเอาไปทำอะไรไงแต่ถ้าไปเวทีพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์ให้เข้านี่
อืม
ให้ได้สองตำ
เออสองตำแหน่ง ลอง
มึงพูดต่อสิกูไม่พูดแล้ว
พอนะฮะเอาเราไปดูอีกคลิปหนึ่งเปิดปมดราม่าปารีณาทำไมออกออกมาคอเอานะฮะบอกว่าดาราทำไมออกมาคอเอาแล้วก็ฟาดคุณน้ำตาลด้วยอ่าแล้วก็มีต่างๆแล้วคุณน้ำตาลก็ออกมาลั่นว่าเหม็นกะทิบูดแล้ว
อ่ะ ค่ะ ฮะ เออ
จากพิธีกรอีกหนึ่งคนที่ขึ้นน้องรูปหมานะฮะ
เออเออ
คืองานนี้เนี่ยก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเราเลือกคัดสรรเอาเด็ดๆแล้วกันนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณบูเดมอนคอมเมนต์ว่าดีใจที่ดาราบางคนนางงามบางคนพิธีกรบางคน
เออ
ที่กล้าออกมาคอเอาเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
คุณหนุ่มเชียงใหม่
ค่ะ
เม้นแบบนี้ใต้คลิปบอกว่าถ้าไม่เอ่ยชื่อจริงเนี่ย พิมพ์ชื่อจริงเนี่ยแบบตรงๆเป๊ะเนี่ยฟ้องร้องไม่ได้ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นจะด่าใครจะว่าใครอย่าพิมพ์ชื่อมันจริงๆ
เออ
นะฮะเออ ก็ต้องผิดเพี้ยนกันไปนะฮะ
ค่ะ
เออคุณนะครับพิมรพัฒน์นะฮะบอกว่าผู้ประกาศข่าวท่านนี้นะพูดถึงคนลาวในทางที่เสียหายเยอะมากหมายถึงนักข่าวในข่าวไง
ใครอ่ะ อ๋อเหรอ
ผู้ชายคนนั้นน่ะที่ขึ้นขึ้นน้องน้ำตาลน่ะ
อ๋อเหรอ เออเออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่ขอรับโทรศัพท์กระเทยลูกสาวนักข่าวเดี๋ยวแม่โทรกลับแป๊บหนึ่งนะลูกแม่อยู่ในรายการแป๊บหนึ่งค่ะค่ะโอเคต่อค่ะ
ค่ะ โอเคต่อเลยนะฮะคุณกฤษดายงเถาสุวรรณเขาไม่บอกว่าเออคนเออหรือว่าคนของใครก็น่าจะรู้นะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
ถ้าไม่มีคนให้ท้ายนางหรือจะกล้าเออบอกว่าเอ๋นะคนของใคร
อืม ค่ะ
น่าจะรู้ดีใครใครเขาก็ดูออกแต่พูดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมเอ้คุณเอ๋คนของใครอ่ะ
เอาอีนี่มาถามกูกู มึงจะกูพูดเหรอ
ก็ถามมันก็ต้องตอบโอมมีคำถามแม่ต้องมีการตอบ
ไม่รู้ กูไม่รู้
เต๋าตอบ
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เออ
อ๋อเหรอนะฮะ เออ เอ๋ก็คือคนของคนราชบุรีไงเขาเป็นสสคนราชบุรี
ไม่รู้กูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เหรอเออเออเอออ่ะคุณคุณอิงเบียร์บอกว่าบางครั้งเห็นข่าวเอ๋เห็นหน้าเอ๋ตอนโกรธด่าคนอื่นก็ขำนะ
เออไม่รู้ เออ อืม
อยากแย่ให้นางโมโหเออเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักนะฮะ
อืม
เอาคลิปคุณสนธิยาอัดฉีด สามพัน น้องเทนนิสบ้าง
ค่ะ
นะเหรียญทองโอลิมปิก
ค่ะ
คุณมิสเตอร์น็อตบอกว่าตำนานสนธิยากลับเรียนหลังจากมีนักแสดงน็อตกราบรถอนาคตจะมีตำนานกราบอะไรอีกต้องรอดู
เออ เออ
coming soon
ค่ะ
กราบอะไรดีแม่
ไม่ทราบค่ะ
เออคุณนายนำพึ่งบอกว่าพี่ณวัฒน์จองโมเดอร์นาค่ะที่โรงพยาบาลลาดพร้าวนางจองให้ลูกน้องและครอบครัวของลูกน้องรวมทั้งหมดสองร้อยกว่าคน
เออ
จ่ายค่าวัคซีนไปแล้ว สองแสน กว่าบาทค่ะ
เออ
คุณอิงฟ้าบอกแบบนี้เมนบอกว่าพี่ปุ้ยพี่มนต์วันเนี่ยแจ้งความกลับสนธิยาแล้วนะข้อหาหมิ่นประมาทแล้วหนึ่ง
เออใช่ เออใช่
เขาก็เอาจริงไง
ก็เอารูปเขาไปยังไม่ยังไม่ทันมีคดีอะไรเลยเอารูปเขาไปเผยแพร่แล้ว
เออ เออ จริงแล้วคนก็ไปลุมมีคนก็ไปลุมแบบเหมือนไปทัวร์ไปลงไปว่าอะไรอย่างงี้ด้วยไงเอออีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ นะคะ
คุณเพชรคุณปุ้ยก็มีหลายคนที่ขึ้นหน้า
พี่เอกชัย
เออเอาหมดอ่ะ
เอาหมดแต่พี่เอกบอกว่าฟ้องมาฟ้องกลับเออวันนั้นนะพี่หนุ่มไม่น่าไปไปโฟนอินน้องอีกคนนึงที่เป็นตลกเลย
เออ อืม
น่าจะโฟนอินพี่เอกนะลองมันแน่นอน
อืม เออ
นะคะ
รับรองว่าแหล่งใต้ไฟแลบ
แน่นอนบ้านเดียวกันกับคุณสนธิสนธิยา
เออถ้าโมกลับเรียนกลับเรียนนี่ตายห่าเลยโดนแน่ๆฟาดยับ
อืมพี่เอก ฟาดยับแน่นอน
ครับผมอ่ะนี่ก็คือช่วงของคอมเมนต์หน้ามาของเราวันนี้เม้าส์มันส์คันปากนะครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ